พี่พี่น้องเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปื้ยอื้ย <laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นสองดอกว่าหันนี่ นี่นี่นี่หมู่เพิ่นอยู่พี่พี่หมู่เพิ่นอยู่พี่พี่น้องโอ้ยฝนตกห้ำหัวเหลือมมองมองแม่งแม่งพี่น้องจึงพึ่งสะออดน้ำข่อยบ่โอ้ยหมานแล้วทางในพี่พี่พี่เพียโอ้ย โอ้ย โอ้ยพุ่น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 ดงดอกไม้ดงดอกไม้จ้ะพี่น้องดงดอกไม้ อุ้ยโคตรโพ่เห็ดพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะหัวเหลือมม่องม่องอยู่พุ่นหัวเหลือมม่องม่องอยู่พุ่นมางัดทางงัดน้ำกันพี่น้อง จวดจวดมันมัน โคตรโพ่แห้ง ดอกเห็ด โอ้ย โอ้ย เบิ่งเอาจ้ะพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดดอกเห็ดเฮ้ยสะอ่อนน้ำคอยบ่เบิ่งแน่จะได้ฟ้อนอ้อมโพ่นกาบสามเทืองงามๆอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยหมานแล้วยายกะต่ายใหญ่คือหมานแท้เนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ใจสั่นตึกตึก อืม นั่น นั่นพี่น้องเก็บเห็ดอ่างอีกแล้วเก็บเห็ดอ่างอีกแล้วพุ่นนะบุ้ยสะอ่อนเนาะ <laughs> สวัสดีจ้ามาพอกันกับยายกระต่ายใหญ่พามาเลาะป่าในเมืองอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่กะเป็นป่าดงฝ่าหัวเนาะพี่น้องมาพอกันในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกหกเนาะว่าจะพามาตามล่าหาเห็ดปวกไฟคือเก่าจักสิพอสิมันซ้ำได้ย่างน้ำกลนกันคือเก่าพี่น้องจวดจวดเบิ่งพี่น้อง ฝนตกห่ำเพิ่นเห็ดปวกไฟ ดอกแรกแหกหมานพี่ดอกหนึ่ง ถอนขึ้นเลย โอ้ย เว้นมือเดียวหนึ่งพี่น้องเท่านี่จากจ่อยพี่น้องเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปื้ยอื้ย <laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นสองดอกว่าหันนี่ นี่นี่นี่หมู่เพิ่นอยู่พี่พี่หมู่เพิ่นอยู่พี่พี่น้อง โอ้ยฝนตกห่ำหัวเหลือมมองมองแม่งแม่ง เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เก็บกันเลยพี่น้อง หาเสียมมาเร็วๆงัดน้ำกันพี่น้อง จวดจวดมันมัน อึบ อึบใช่ละ <laughs> งัดกับบ่ถึกมอง อืมอืม นี่ อืม นั่นบุ้ยงามๆเลยจ้ะมาเด้อ มามาน้ำกันพี่น้อง เอาได้บ่นี่ถอนขึ้นเลยใส่กระตา มาเอาทั้งพี่ แถวนี้ถือกินไปเบิดแล้ว เจ้าของเพิ่นกินพี่น้อง แต่ขา เพิ่งยังพี่น้องเฮ็ดเพิ่งยัง เบิ่งน้ำกัน อุ้ยเฮ็ดเพิ่งเข้า ดอกงามๆเลยพี่น้องดอกงามๆเลยจ้าแล้วจ้ะมานแล้ว หมูนี่ดอกงามๆเลยจ้ะเห็ดกำลังออกพี่น้องเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งเขา โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆหมูนี่ ปาดพี่น้องเอ้ยพี่อีกดอกนึงจ้ะ กำลังเลยกำลังเลยกำลังออกจ้ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยเหี่ยวจ่อยมึงเนี่ย จะมาเป็นจังซี่ <laughs> ดอกนี่คอยบ่เห็นฝนตกม่อมเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้งามเอาดอก อีกดอกหนึ่ง อยู่ในโพนอยู่ในโพนโอ้ มีขาดิ้นได้สองดอกจ้ะเห็ดผึ้งทหารผึ้งทหารแท้ๆอีหลีพี่น้อง เด็ดขาก่อน พุ่นนะงามบ่อู้เห็ดก่อ ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดก่อ สมาออกกูจังสิ พึ่งพี่น้องจึงพึ่งสะออดน้ำข่อยบ่อุ้ยหมานแล้วทางในพี่พี่พี่เพียอุ้ย อุ้ย อุ้ยพุ่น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  สุดยอดดงดอกไม้ดงดอกไม้จ้ะพี่น้องดงดอกไม้ อุ้ยถอนเอา ขึ้นบ่ มันบานแล้ว จุ่มนี่มันบานแล้วจ้ะ นี่ อุ้ยใส่กระตาก่อนพี่น้อง ถอนเอาเลยนะจ๊ะ มันบานแล้วติล่ะ อย่าเอาขาเพิ่นถอน จงไว้ให้เจ้าของเพิ่นกินน้ำ พุ่นนะบุ้ย สะอ่อนหลาย พุ่นนะ ถอนขึ้นกันง่ายๆไปเลย พุ่นนะบุ้ย อันนี้คือสิเอาขึ้นได้บ่ลองมึงก่อนเนาะพี่น้องอุ้ยได้อยู่จ้าได้อยู่ ได้อยู่ มึงก่อนดูดอกตูม บ่ได้ <laughs> โพดโพเห็ดพี่น้อง พุ่นนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นนะหัวเหลือมม่องม่องอยู่พุ่นหัวเหลือมม่องม่องอยู่พุ่น เบิ่งเด้อ อุ้ย ขางามๆเลยจ้ะอวบอวบ ดอกนี้เบิ้งบาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจสั่นตึกๆง่ายปานใดเด้อพี่น้องดอกงามๆแบบนี้ สุดยอดเลย ปวดโพบักโม่บักแตงป๊าดอวบไปตะหวานจ่วยๆคักเนาะสิได้ฟ้อนอ้อมโพ่นกาบสามเทืองงามๆอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยหมานแล้วยายกะต่าใหญ่คือหมานแท้เนาะ นั่น นั่น โพดโพแห้ง ดอกเห็ด โอ้ย โอ้ย เบิ่งเอาจ้ะพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดดอกเห็ดเฮ้ยสะอ่อนน้ำคอยบ่เบิ่งแน่เห็ดจึงพึ่งอยู่อะดอกเห็ดก็ได้เฮ้ย เก็บเอาเก็บเอาก็สิมาญาติบุยขาขาจ้อยใส่หลักขาเงางามงามๆอื้อโอ้ยสั่นสิดอกนึง อุ้ย หมูนี่ สะอ่อนคักพี่น้องจักตูมจักบานโอ้เก็บกันโลดเก็บกันโลด อืม ตุนเซ่ ตุนเซ่ก็มี เพีย โอ้ยเสียดายดิ มึงว่านเฮ็ดหยังจังบ่มา มึงนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดึงขึ้นบ่ขึ้นอยู่ พี่มาเอาพี่บาน โอ้ย โอ้งามๆเลยน้องเก็บเห็ดอ่างอีกแล้วเก็บเห็ดอ่างอีกแล้วพุ่นนะบุ้ยสะอ่อนเนาะ สะอ่อนเนาะ เห็ดก็ได้บ่นะปานดอกไม้อรด แม่นหยังคือมีอยู่สามดอกพี่น้องกำผ้ากำพ้อยผ้าเก็บ ปวกใหญ่ นี่กำลังสิผลตัวเนาะดอกหานเพิ่นพี่น้องนี่ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่ เพียเพีย หักจ้อย แสดงว่าหมู่เพิ่นสิขึ้นมาน้ำก้นอยู่ อีกย่อมนึงจ้ะ อืม มันๆกันไปเลยมื้อนี้พี่น้อง เห็ดไข่หน่อยตัวนี่พี่น้อง นี่อีหยังนี่เห็ดขาวดินมาเกิดน้ำกัน อู้ เห็ดทำพานตัวพี่น้อง บักใหญ่เลยว่าแต่เห็ดไข่หงบาดติโชสะอ่อนเนาะเบิ่งแน่ พากันอยู่แบบมนออกหลอกอีหลีพี่น้อง <laughs> ตาที่ตนคัก เห็ดผึ้งหวานตัวนี้ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นเอิ้นดอกดิน เอาไว้เฮ็ดขนมเนาะจ้ะ ใส่สีเพิ่นเป็นสีม่วง หุงใส่ข้าวก็ดี แนวใดแนวหมานของเฮาพี่น้อง เห็ดปลวกไฟ ดอกงามๆ จุ่มๆ ขาวๆ อวบๆ หวานจ่วยๆ เลยล่ะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้า จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ลาไปกับเห็ดปลวกอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ